สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะแต่วันนี้ก็จะเอาแม่ดอกรักเดินออกกำลังกายรอบๆบ้านนะคะ ไปเดินไปเรื่อยๆ เอาออกเดินบ้างนะคะ เพราะว่า น้องไม่ได้เดินหลายวันนะคะ เดินไม่ได้ไปไกลนะคะ ใกล้ๆนะคะ ดูเดินก็ ยกขาไม่ขึ้นเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าหนักตัวมากเลยนะคะ ให้น้องไปกินนะคะ กินอาหารข้างนอกนะคะน่ะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ขยับแข้งขยับขาบ้างนะคะ เราก็ไม่กล้าเอาแม่ดอกรักไปเดินไกลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ควานช้างก็ไม่แข็งนะคะ ไม่มีใครอยู่นะคะ ก็เลยเอาเดินแค่รอบๆหมู่บ้าน รอบๆบ้านเรานะคะ ที่เราพักนะคะเนี่ย ใกล้ๆคอก ให้น้องก้าวเดินบ้างนะคะ ขยับตัวบ้าง แล้วก็เอามากินอาหารข้างนอกกกหลักนะคะ กินหญ้านะคะ กินหญ้า เปลี่ยนหญ้านะคะ วันนี้ เปลี่ยนหญ้าใหม่นะคะ เพราะว่า หญ้าเอามาจาก ช้างตกงานนะคะ ก็คือเป็นชาเป็นหญ้าของคุณแม่ดอกรักนะคะโอ้คุณแม่ของป้าเพนะคะ พูดผิดนะคะ ของป้าเพนะคะ ที่เขาเกกนะคะ เขาเกกให้ป้าเพนะคะ คุณแม่ไปเอาเมื่อเช้านะคะเนี่ย เอามาให้แม่ดอกรักได้ กินเปลี่ยนอาหารบ้างนะคะ จากคุณเฟดคุณจันนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือช้างตกงานนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณ เฟดอีจันมากนะคะ ที่ ช่วยเหลือช้างตกงานนะคะ ทุกเชือกนะคะ ป้าเพก็ได้เชือกหนึ่งนะคะ เพราะว่าป้าเพอยู่กลุ่มนะคะ อยู่กลุ่มที่หมู่บ้าน ตะกลางบ้านตาทิศนะคะ แต่ว่าน้องบุญดีกับน้องโมลนุยอยู่ที่บ้านขุนไสทองนะคะ แต่เราไม่ ได้ไปรับ น้องๆนะคะ เพราะว่า อยู่ไกลนะคะ ก็ไม่มีคนอยู่กับช้างด้วยก็เลยไม่ได้ไปเอานะคะ ดูแม่ดอกรักก็ เดินไม่ออกนะคะ ยกขาก็ไม่ค่อยขึ้นแล้ว เดี๋ยวนี้อ้วนมากเลยนะคะ วันนี้ก็มากินอาหารนอก หลักนะคะแล้วก็ตาก อากาศด้วยแดดพออุ่นๆนะคะเพราะว่าวันนี้อากาศหนาวนะคะ เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนนะคะเมื่อวานร้อนนะคะ เช้ามาตอนเช้าวันนี้ก็อากาศหนาว อุณหภูมินะคะปรับสภาพไม่ทันเลยค่ะแต่ละวันนะคะแต่ละอาทิตย์นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยนะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้แม่ได้ชมกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้ แม่ดอกรักไม่ได้เดินขยับไปไหนเลยนะคะก็ได้ออกจากกกรักนิดนึงนะคะออกมาเดินขยับแข้งขยับขานะคะออกกำลังกายบ้างนะ เพราะช่วงนี้อากาศก็เย็นๆร้อนๆหนาวๆนะคะ อากาศหนาวช้างก็ เริ่มจะ อะไรนะคะ เล่นกลนะคะเล่นกลแล้วก็เอาไม่อยู่ด้วยนะคะก็ไม่กล้าเอาน้องไปไกลเท่าไหร่นะ ก็กลัวคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ติดตามน้องแม่ดอกรักของเรา คงจะคิดถึงนะคะเพราะว่าหลายวันแล้วคุณแม่ไม่ได้ถ่ายคลิป แม่ดอกรักให้คุณแม่ได้ชมกันนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ดอกรักของเราไปเรื่อยๆนะคะ มาลุ้นมาเชียร์ คุณแม่ดอกรักของเรานะคะ ว่าวันนี้เป็นยังไงนะคะคุณแม่ก็จะขอถ่ายคลิปน้องๆนะคะให้แม่ได้ชมนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ดูเขาขาดพี่สาวนะคะขาดคุณป้าเพ แม่ดอกรักก็เริ่มเงียบๆนะคะ เงียบๆไม่ค่อย เท่าไหร่ไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอยู่กับ แม่บุญดีก็ อยู่ห่างๆกันสักนิดนะคะ เพราะว่าแม่ดอกรักจะดึงอาหารดึงหญ้า น้องบุญดีมากินหมดนะคะก็เลยให้น้องกินคนละกกหลักห่างๆกันสักนิดนะ เพราะว่าแม่ดอกรักเป็นคนที่กินเก่งแต่น้องบุญดีเป็นคนกินช้า กินช้ากว่าแม่ดอกรักนะ ไม่ได้ไปไกลก็ขอใกล้ๆก็ยังดีนะคะไม่ได้ ขยับแข้งขยับขานิดๆหน่อยๆก็แต่ละวันก็ยังดีนะคะออกกำลังกายนะคะ วันนั้นเอา น้องวัดมาเล่นกับแม่ดอกรักนะ น้องวัดเขาโตขึ้นนะคะนิสัยเขาก็เลยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่อยู่นิ่งเลยนะคะเดินวนเวียนเลยนะคะเป็น เด็กขี้ดื้อเลย แม่ดอกรักก็ได้กำลังใจได้มีเพื่อนก็มีน้องวัดนะคะ ได้มาอยู่ด้วยนะคะ ดูน้องวัดนะคะ อยู่ใกล้ๆนั่นเองค่ะ ไม่ได้ไกลนะคะ นั่นที่เดินตรงนู้นนะคะเนี่ย เขาผูกไว้ตรงนู้น แม่ดอกรักก็จะได้ยินเสียงน้องวัดทุกวันนะคะ ช่วงนี้น้องวัดมาอยู่ที่หมู่บ้านยี่สิบหลังนานเลยนะคะ เป็นเดือนกว่าแล้วยังไม่กลับวัดเลยนะคะนี่ ก็ได้มาเล่นกับแม่ดอกรัก เรื่อยๆนะคะ น้องวัดนะคะ ดูเขากินหญ้านะคะเนี่ย กอดเอาไว้เลยนะคะ กลัวหมดนะมั้งเนี่ยแม่ดอกรักเนี่ย คุณแม่ของเรานะคะนี่ กินเก่งทุกวันเลยนะคะ อ้วนจนเดินไม่ออกแล้วนะคะ ก็ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะเข้ามา ดูเขาฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงเด็กร้องนะคะ เสียงช้างน้อยร้องนะคะ ก็น้องพันล้านกับน้องทองสุขนะคะ ดูเขายืนซึมเลยนะคะ แม่ดอกรักนะ ยืนซึมเลยนะคะ ได้ยินเสียงช้างเด็กร้องไม่ได้เลยนะคะ หูฟังเลยนะคะ แม่ดอกรักของเรานะ เอาน้องเดินออกกำลังกายแล้วก็มาเดิน ยืนกินหญ้านะคะ กินหญ้าเปลี่ยนที่ คอกออกมาข้างนอกนะคะนี่มายืนตากแดด นะคะนี่ให้ แม่ดอกรักขยับแข้งขยับขาเดินบ้างนะคะ ขาก็ยกไม่ออกแล้วเดี๋ยวนี้ยกไม่ขึ้นแล้วนะเพราะว่าตัวหนักตัวอ้วนมากเลยนะคะ ถ้ามีหญ้าอะไรที่อร่อยนะคะ อร่อยถูกปากแม่ดอกรัก ยืนกินแน่นิ่งเลยนะคะนี่ไม่ดิ้นเลยนะ กินจนเกลี้ยงเลย ก็ขอให้แม่ๆทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ แม่ดอกรักของเรานะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ดอกรักของเราด้วยนะคะและกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ดอกรักช่องพลาย ทองคูณนะคะไป นานๆนะคะ คลิปนี้คุณแม่ก็ขอขอบพระคุณนะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ